เพื่อนๆคนไหนที่เคยต่อเติมบ้าน หรือว่ากำลังคิดจะต่อเติมบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมบริเวณหลังบ้าน เพื่อจะเป็นห้องครัวหรือว่าห้องซักล้าง หรือว่าการต่อเติมบริเวณข้างๆ เพื่อจะเป็นระเบียงหรือว่าห้องอเนกประสงค์ต่างๆ พวกเราก็น่าจะเคยได้เจอหรือว่าเคยได้ยินปัญหาต่างๆ ที่มันจะตามมาหลังจากที่เราต่อเติมไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการที่บริเวณนั้นเนี่ยมันแตกร้าวนะครับผนังแยกออกจากตัวตึก อาจจะน้ำสาดแล้วรั่ว หรือว่าแม้แต่บริเวณนั้นเนี่ยมันอับชื้นจนกระทั่งเป็นเชื้อรา เราจะออกแบบส่วนต่อเติมบ้านยังไงให้เหมาะสมที่สุด ให้มีปัญหาตามมาน้อยที่สุด เดี๋ยวพี่วิสรุปให้จบในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีครับ พี่ๆจากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องส่วนต่อเติมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือหลายๆคนคงจะมีคำถามนะครับว่าเวลาเราไปซื้อบ้านโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับหรือว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยทำไมเขาถึงต้องเหลือที่รอบๆไปด้วยทำไมไม่สร้างให้มันเต็มไปเลย เพราะรู้ทั้งรู้อยู่แล้วครับว่าอย่างเป็นทาวน์เฮาส์เองเนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องไปต่อเป็นลานซักล้างนะครับหรือว่าเป็นครัวหรือว่าแม้แต่บริเวณหน้าบ้านเอง สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องไปต่อเป็นกันสาดเพื่อจะให้รถมันจอด ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วอะครับมันมีกฎหมายควบคุมอยู่ครับ มันจะมีกฎหมายหลักๆอยู่ 2 ข้อนะครับที่มันเกี่ยวกับการใช้งานในบริเวณบ้านที่เราซื้อนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของระยะร่นครับ กฎหมายมีกำหนดไว้ครับว่าตัวบ้านเนี่ยมันจะต้องร่นจาก ขอบเขตข้างนอกครับเท่าไหร่ แล้วก็กฎหมายตัวนี้ก็คือกฎหมายการใช้ประโยชน์พื้นที่นะครับ โดยหลักการแล้วถ้าคร่าวๆก็คือเราเนี่ยสามารถจะสร้างอาคารได้ไม่เกิน 70% ของพื้นที่รวม นั่นหมายความว่าพอเวลาโครงการต่างๆครับเวลาเขาออกแบบบ้านนะครับมันจะต้องมีที่ว่างทิ้งไว้ประมาณ 30% นะครับซึ่งอันนี้เป็นกฎหมาย ฉะนั้นเอาเรื่องแรกก่อนที่พวกเราจะต้องรู้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาพวกโครงการพวกนี้เขาสร้าง ส่วนใหญ่เขาจะสร้างเต็ม 70% นะครับที่เขาสร้างได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกกรณีนะครับหรือว่าในกรณีส่วนใหญ่ที่เรามีการต่อเติมอาคารเพิ่มจากพื้นที่เดิมไปนะครับมันอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว ปกติก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าบ้านเราบางทีมันเล็กๆนะครับเพราะนั้นพวกเจ้าหน้าที่ราชการเขาก็อาจจะไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายกับเราสักเท่าไหร่ ยกเว้นในกรณีเดียวครับในกรณีที่เราไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราต่อเติมไปแล้วเนี่ยเราไปทำเพื่อนบ้านเดือดร้อน แล้วถ้าเขาไปร้องเขตหรือว่าไปร้องหน่วยงานราชการต่างๆ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีการวิ่งเข้ามาตรวจเราอาจจะเดือดร้อนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันค่อนข้างจะผิดกฎหมายอยู่แล้วก็พยายามทำตัวเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านไว้นะครับจะได้ไม่มีปัญหา นี้เรามาพูดถึงเรื่องการออกแบบแล้วก็การก่อสร้างกันนะครับคำถามแรกเลยครับที่เป็นคำถามมาตรฐานนะครับที่เป็นคำถามแรกที่คนถามเลยก็คือเฮ้ยแล้วส่วนต่อเติมเนี่ยมันต้องตอกเสาเข็มไหมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันจะมีอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆนะครับในการตัดสินใจว่าเราควรจะต่อเข็ม ไม่ควรจะต่อเข็ม หรือว่าถ้าจะต่อเข็มเนี่ยเราควรจะต่อเข็มแบบไหน อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือพื้นดินบริเวณนั้นนะครับมันเป็นยังไงครับหมายความว่าพื้นดินบริเวณนั้นนะมันนิ่มมันแข็งยังไง อย่างเช่นถ้าเรานึกภาพง่ายๆว่าถ้าเป็นในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลอันนี้เดาได้เลยนะครับว่าบริเวณแถวๆนี้พื้นดินมันค่อนข้างนิ่มนะมันโอกาสที่มันจะทรุดแตกร้าวอันนี้มันสูง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่ออกไปทางภาคตะวันออกนะครับภาคอีสานที่มันเป็นที่อาจจะเป็นที่ดินที่ภูเขา ที่เราสามารถจะพอสังเกตได้ว่ามันแข็ง อันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องต่อเข็มก็ได้นะครับ คราวนี้คำถามก็คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไง วิธีการง่ายที่สุดนะครับ ก็อาจจะสังเกตเพื่อนบ้านนะครับ ว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ในบริเวณเดียวกับเราอะครับเขามีการต่อเติมไหมนะครับ แล้วมันมีการมีปัญหาของการทรุดแตกร้าวหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นต้นแบบได้ดี และอีกเรื่องหนึ่งที่มีส่วนในการประกอบการตัดสินใจก็คือลักษณะการใช้งานของส่วนต่อเติมที่เราจะทำครับว่าส่วนต่อเติมนั้นเนี่ยเราจะทำอะไร หมายความว่าน้ำหนักมันมากแค่ไหน เช่นถ้าเกิดว่าเราจะต่อเติมเป็นแค่ลานซักล้างเบาๆผนังเป็นไม้ระแนงนะครับที่ไม่ได้มีการก่ออิฐฉาบปูน ผนังโล่งๆหลังคาไม่ได้หนักมาก อันนี้ก็อาจจะลงเข็มสั้นหน่อยไม่ต้องลงเข็มลึก หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการต่อให้มันถาวรนะครับเป็นส่วนต่อเติมของบ้านอย่างจริงจังอันนี้ก็อาจจะต้องลงเข็มให้มันลึกขึ้น ในส่วนข้อดีข้อเสียของการเลือกเสาเข็มในแต่ละประเภทนะครับก็เดาได้ไม่ยากอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเป็นเข็มสั้นนะครับมันก็จะถูกกว่านะครับแต่ว่าแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราตีเข็มสั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะทรุดนะครับแล้วทรุดไม่เท่ากับตัวบ้านมันก็จะมีเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าส่วนต่อเติมเนี่ยเราต่อเข็มได้ไม่ถึงชั้นดินที่มันรับน้ำหนักได้นะครับมันก็จะทรุดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่ส่วนต่อเติมมันแยกจากตัวบ้านเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้เข็มสั้นนะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตัวโครงสร้างอะครับของตัวส่วนต่อเติมมันจะต้องไม่เกาะติดกับตัวบ้านเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเกิดของการแตกร้าวหรือถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าเป็นส่วนของโครงสร้างเองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไปดึงหลังคาให้มันฉีกขาดแล้วก็เกิดอาการน้ำรั่วได้แต่ถ้าเกิดว่างบประมาณไม่ใช่ปัญหาแล้วเราอยากให้ส่วนต่อเติมเนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกับบ้านโดยถาวรนะครับจริงก็ตีเข็มยาวไปให้ถึงชั้นดินข้างล่างเลยอันนี้ก็จะขจัดปัญหาได้หมดเรียบร้อยครับปัญหานึงก็คือไอการต่อเข็มยาวนะครับในที่แคบๆมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่มันจะไปกระทบกระเทือนกับเพื่อนบ้านนะครับก็อาจจะมีปัญหาตอนก่อสร้างด้วยเหมือนกันอันนี้ก็คงต้องไปชั่งน้ำหนักดูดีๆกันจริงๆสิ่งถัดมาที่เราจะต้องดูนะครับก็คือตัวผนังนะครับที่เราจะใช้ในส่วนต่อเติมครับก็ต้องกลับมาดูเลยนะครับว่าห้องนั้นนะครับที่เรากำลังจะสร้างครับเราจะใช้งานยังไงมีการติดแอร์ไหมนะครับหรือว่ามันมีฝนสาดหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าห้องนั้นเนี่ยมันมีการติดแอร์นี่ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราก็อาจจะสามารถก่อทึบไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้มีปัญหาเรื่องแอร์ออกจะได้ใช้งานได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าบริเวณนั้นนะครับมันเป็นบริเวณที่เราไม่ได้ตั้งใจจะติดเครื่องปรับอากาศอยู่แล้วเนี่ยเรื่องของตัวช่องระบายอากาศต่างๆนะครับก็อาจจะต้องทำเผื่อไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นอาจจะใส่เป็นช่องลมแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้สวยงามนะครับดูเบาหน่อยเดี๋ยวก็อาจจะทำเป็นลักษณะของไม้ระแนงก็ได้ ส่วนผนังเองนะครับนอกเหนือจากการใช้งานแล้วเนี่ยความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าบริเวณผนังเนี่ยมันก็จะเป็นบริเวณที่อาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาจากด้านนอกได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับที่เขาจะไม่สามารถ ทำลายหรือว่าเข้ามาได้ง่ายๆเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของตัวไม้ระแนงนะครับก็อาจจะต้องมีการตีโครงนะครับหรือว่าเชื่อมโครงเป็นเหล็กให้มันถี่หน่อยนะครับให้คนไม่สามารถจะลอดเข้ามาได้กรณีหนึ่งเราก็อาจจะใช้เป็นพวกเหล็กตะแกรงก็ได้นะครับพวกนี้ลมก็จะพัดผ่านได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยครับเพราะเราก็ได้เชื่อมปิดไว้นะครับถ้าเกิดว่าคนจะลอดเข้ามาก็อาจจะต้องตัดทำลายซึ่งอาจจะยากหน่อยก็จะปลอดภัยเช่นเดียวกันก็คือในส่วนของตัวหลังคานะครับซึ่งโดยปกติแล้วครับบริเวณต่อเติมพวกนี้เขาจะใช้หลังคาที่มัน ไม่มีน้ำหนักมากนะครับ เพราะนั้นเขาจะไม่ได้ใช้พวกกระเบื้องเซรามิกนะครับที่มันหนักๆส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาไม่ใช้เป็นพวกเมทัลชีตนะครับที่มันเบาเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เป็นพวกแผ่นใสนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอะคริลิกนะครับหรือว่าเป็นพวกโพลีคาร์บอเนตเนี่ยในวิธีการเลือกใช้งานก็ต้องมาดูเลยครับว่าบริเวณนั้นเราใช้ทำอะไรนะครับหมายความว่าบริเวณนั้นอันดับแรกก่อนเลยคือเราเนี่ยต้องการแสงสว่างไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการแสงสว่าง หรือว่ามันเป็นบริเวณครัวนะครับที่มันโดนแดดจัดๆไม่ได้เพราะว่าพวกเครื่องครัวพวกที่เป็นอุปกรณ์ตู้เย็นไมโครเวฟต่างๆเนี่ยมันจะเสียหายได้ก็อันนี้ก็คงใช้เป็นแผ่นทึบนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้อุปกรณ์มาตรฐานหรือว่าตัววัสดุมาตรฐานที่เขาใช้มันก็จะเป็นเมทัลชีตนะครับคราวนี้หลายๆคนก็อาจจะบอกเฮ้ยจริงๆเมทัลชีตมันเสียงดังนะครับแล้วก็ร้อนเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเมทัลชีตที่ มีโฟมอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องเสียงนะครับแล้วก็เรื่องกันความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าบริเวณนั้นนะครับเป็นบริเวณที่เราต้องการแสงสว่างนะครับก็เดี๋ยวนี้มันก็มีวัสดุให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับทั้งที่เป็นพวกแผ่นใสเป็นอะคริลิกนะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตซึ่งอันนี้เราก็น่าจะต้องเลือกตามลักษณะของความสว่างที่เราต้องการนะครับความใสความขุ่นแตกต่างกันไป แต่ว่าหนึ่งอย่างที่อยากให้ดูก็คือทิศทางนะครับว่าตัวส่วนต่อเติมมันอยู่บริเวณไหนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ทิศที่โดนแดดจัดมากๆครับเดี๋ยวพอเวลาเราใช้งานจริงๆครับมันจะอยู่ไม่ได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าบริเวณต่อเติมเนี่ยมันหันหน้าทางทิศใต้นะครับหรือว่าเป็นตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งโดนแดดตลอดเวลา ถ้าในกรณีนี้ถ้าเราอยากจะได้แสงเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นพวกแผ่นใสแค่บางแผ่นนะครับอาจจะสลับกับตัววัสดุตัวอื่นไป เวลาแดดลงเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนเกินไป เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเราจะพยายามออกแบบให้มันมีปัญหาน้อยที่สุดเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอะเวลาเราก่อสร้างคนละทีนะครับหรือว่าใช้โครงสร้างไม่เท่ากันอะยังไงเนี่ยโอกาสที่มันมีปัญหามันก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าปัญหามันคืออะไรนะครับเราก็สามารถจะจัดการแล้วก็อยู่กับมันได้ อย่างเช่น ตรงนี้เป็นต้นครับอันนี้เป็นหลังบ้านพี่เองครับแล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีการต่อเติมน่าจะเป็น 10 ปีแล้วนะครับเราสังเกตด้านบนตรงนี้นะครับจะเห็นว่าใต้คานผนังนี้เนี่ยมันมีรอยอยู่ประมาณสักน่าจะ 10 เซน10 กว่าเซนนะครับซึ่งบริเวณนี้ครับนี่คือผนังที่ถูกต่อเติมไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันก็ทรุดนะครับผนังมันก็ทรุดของมันไปแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามีการตัดจอยตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้วถึงเวลาเราก็โป๊กเก็บให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแนวทรุดมันก็ทรุดไปครับแล้วถ้าเกิดว่าถึงวันหนึ่งรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปเดี๋ยวพี่ก็เอาอิฐอัดเข้าไปอีกหนึ่งแถวปัญหามันก็จะจัดการได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าปัญหามันจะคืออะไรแล้วเตรียมตัวรับมือกับมันอย่างดี เราสามารถจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายๆไม่ยากครับถ้าชอบความรู้ดีแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่มาทำให้ครับเจอคลิปหน้าครับ